แจ้งพี่น้องอสสอสมนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ค่าบริการเข้าบัญชีวันไหน คลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับมกราคม หกสิบเจ็ด นี้นะครับค่าบริการจะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสม หนึ่งพัน บาทนะครับอีก หนึ่งพัน บาทนั้นจะเป็นตกเบิกนะครับแล้วก็จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโดยกรมบัญชีกลางแจ้งแล้วนะครับ แล้วก็ทางรพสตก็ส่งรายงานไปที่สสอ สสอก็เตรียมกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุที่บอกว่า รพสตส่งรายงานไปที่สสอก็เพราะว่า พี่น้องอสมก็จะส่งสมาร์ทอสมนะครับแต่ว่ารพสตนี้ก็จะควบคุมกำกับอีกทีหนึ่งนะครับดูจากเว็บอสมได้นะครับเพื่อเช็คว่าคนไหนส่งคนไหนยังไม่ส่งนะครับก็จะติดตามให้ส่งกันทุกคนเลยนะครับเมื่อ ตรวจเช็คตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะรายงานสสออีกครั้งหนึ่งว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะ กดยืนยันเพื่อส่งเบิกเงินเข้าไปการอสมได้นะครับแจ้งพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กรมบัญชีกลางแจ้งวันโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องอสม เป็นวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับเดือนนี้โอนเข้าบัญชี หนึ่งพัน บาทครับและเป็นตกเบิก หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวตกเบิกออกวันไหนนะครับเดี๋ยวหมอชาติจะมาแจ้งพี่น้องรับทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยมาเล่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ